ตามไปฝั่งเลยนะ ตามไปฝั่งเลย
แล้วจะเอาไปยังไงเนี่ย
แล้วจะ
ควร ให้ตามร้อยเวรแต่ตอนนี้หนูเจอร้อยเวรเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทำยังไงต่อไป
งงเลย
จะ ตำแหน่งอะไร
ถึงสองเดือน
ลูกวัว
ค่ะ ซึ่ง
อายุประมาณ
หนึ่งถึงสองเดือน
หนึ่งถึงสองเดือน
นิดเดียวพอจะถึงสะพาน
ฝังซ้ายขุดซ้ายขุดง่าย
ใช่ป่ะ ก็คือพี่แหม่มเลี้ยวซ้ายก่อนก่อนขึ้นสะพานเลยค่ะ
มัดให้มันสั้นกว่านั้นไม่ได้ไง
ไอ้แกจะโหนมาทำไมแล้วเดี๋ยวสายขาด
เอาจะขาดแล้วจะขึ้นนู่นอ่ะ
เอาที่มา
ใช่ ต้องอบตครับ เนี่ยผมพูดตรงๆเลยเนี่ยวันนี้ขอพูดเลยล่ะ
นี่รายละเอียด
เอ้ยอย่าอย่าอย่าไป
การปศุสัตว์อำเภอนะคะ ได้รับแจ้งจากผู้นำว่ามี ลูกวัวลอยน้ำมานะคะ เราจึงประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้นำในท้องถิ่น เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบว่าลูกวัวอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ มีสภาพ เริ่มย่อยสลาย เพราะน่าจะแช่น้ำอืดมาประมาณ สี่ถึงห้า วันแล้ว จึงไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นโรคระบาดหรือไม่ ด้วยด้วยสภาพ ของซากที่ไม่สามารถตรวจสอบได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทางปศุสัตว์อำเภอจะดำเนินการบูรณาการร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อประชาสัมพันธ์และตรวจสอบให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือในพื้นที่ได้รับรู้ ว่า เกี่ยวกับโรคระบาด และการป้องกันและความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับโรค และถ้าหากว่ามีเคสกรณีมีสัตว์ป่วยตาย ต้องมีการฝังทำลายอย่างไร ถึงจะปลอดภัยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอลานสักจะเร่งลงพื้นที่ตรวจสอบเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์โคกระบือ และให้ความรู้เกี่ยวกับโรคระบาด เพื่อที่จะได้เป็นความสบายใจของประชาชนในพื้นที่ต่อไปค่ะ